ครับสวัสดีครับผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาครับท่านครับวันนี้นะครับวันที่ สิบแปด นะครับพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ คณะกรรมการกลั่นกรองผลงานนะครับตามโครงการเชิดชูเกียรติผู้นำเครือข่ายพัฒนาชุมชนดีเด่นดีเด่นนะครับนำโดยท่านก่อพงษ์กมลรัตน์นะครับท่านพัฒนาการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยทีมงานคณะกรรมการนะครับก็ได้ออกมาตรวจติดตามผลงาน ของผู้นำเครือข่ายพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับครับวันนี้เรามาที่บ้านป่าแขมนะครับหมู่ที่สี่ตำบล ตำบลบ้านมางนะครับอำเภอเชียงม่วนนะครับจังหวัดพะเยาก็ห่างจากตัวจังหวัดก็เกือบร้อยกิโลเหมือนกันนะครับ ก็หมู่บ้านนี้นะครับมีของดีหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะการขับเคลื่อนเกี่ยวกับ ด้านการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับและบ้านหมู่บ้านป่าแขมนะครับเป็นหมู่บ้านที่ บรรลุตัวชี้วัด นะครับของจปทนะครับล่าสุดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับบรรลุทุกตัวเลยครับไม่มีตัวไหนที่ติดค้างอยู่นะฮะก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่อยู่ดีอยู่เย็นเป็นสุขนะครับสมชื่อนะครับแล้วก็หมู่บ้านนี้มีกิจกรรมหลากหลายกิจกรรมนะครับที่มีการขับเคลื่อนในหมู่บ้านนะครับนำโดยท่านผู้ใหญ่บ้านถนัดนะครับ ก็ขอพาท่านเข้าไปเยี่ยมชมกิจกรรมในหมู่บ้านและก็เยี่ยมชมบรรยากาศของการออกประเมินและตรวจเยี่ยมนะครับการกองกิจกรรมผู้นำเครือข่ายพัฒนาชุมชนดีเด่นนะครับในครั้งนี้ครับเชิญครับ
โครงการเชิดชูเกียรติผู้นำเครือข่ายพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นโครงการที่คัดเลือกกิจกรรมหมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัด และก็คัดเลือกผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่น ชายและหญิง ระดับจังหวัด กลุ่มองค์กรแกนหลักในการพัฒนาหมู่บ้านดีเด่น ระดับจังหวัด และศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนดีเด่น ระดับจังหวัด ซึ่งกิจกรรมทั้งสี่ประเภท จะ มีการดำเนินการคัดเลือก ในสองระดับก็คือ หนึ่ง คณะกรรมการกลั่นกรอง โครงการนะคะ จะออกคัดเลือกดำเนินการกลั่นกรองในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่จะกลั่นกรองในแต่ละประเภทให้เหลือประเภทละสามหน่วยนับ และจะมีคณะกรรมการคัดเลือก ชุดใหญ่ระดับจังหวัดออกมาคัดเลือกในวันที่ สิบห้า สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ให้เหลือประเภทละหนึ่งหน่วยนับ เพื่อรับรางวัลในระดับประเทศ
นะครับก็บ้านป่าแขมนะครับหมู่สี่ก็มีประชากรนะครับทั้งหมดก็หนึ่งร้อยเก้าสิบสองคน นะครับแต่ครัวเรือนนะครับประชากรก็ชายนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับหญิงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนนะครับรวมแล้วสามร้อยสามสิบสามคนนะครับ ก็การเกี่ยวกับประกอบอาชีพเกี่ยวกับทำ นาข้าวนาปีแล้วก็ ข้าวโพดข้าวป้างไม้กวาดนะครับเกี่ยวกับไม้ผลนะครับก็ ส่วนใหญ่ก็เป็นเจ้านานะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอาชีพเราลงมาก็เกี่ยวกับการเลี้ยงงัวนะครับโคขุนก็ดีนะครับโคเนื้อนี่ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นอาชีพรับจ้างนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นอาชีพ อื่นๆก็ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ การกลุ่มต่างๆนะครับก็มีกลุ่มนะครับหลายกลุ่มนะครับกลุ่มปุ๋ยนะครับกลุ่มออมทรัพย์กลุ่มเงินล้านนะครับกลุ่มกองทุนแม่แผ่นดินนะครับกลุ่มน้ำมัน เอช เอ็ม แอล กลุ่มน้ำดื่มตรงน้ำดื่มนะครับหลายๆอย่างนะครับอนุบาลของผมนะครับ กลุ่มแม่บ้านกลุ่มน้ำยาในประสงค์ชนแม่บ้านนะครับกลุ่มน้ำยาในประสงค์ นะครับ กลุ่มสมาชิกในหมู่บ้านนะครับเป็นกลุ่มนะครับ กลุ่มสางเข้านะครับ ครับการจุดแข็งในหมู่บ้านก็เกี่ยวกันร่วมกันพัฒนาหมู่บ้านเกี่ยวกับการในประเพณีนะครับในลือก็เกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมนะครับหลายๆอย่างนะครับที่ชาวบ้านร่วมไม้ร่วมมือได้ดีนะครับเกี่ยว เกี่ยวกับหมู่บ้านนะครับที่ได้รับรางวัลนะครับของอำเภอก็เกี่ยวกับการร่วมไม้ร่วมมือนะครับเกี่ยวกับพัฒนาหมู่บ้านนี่ครับหมู่บ้านที่เข้มแข็งได้ดีนะครับมีความไม้ร่วมมือมีการผิดพลาดมีการ ท้อถอยนะครับการทำงานของหมู่บ้านนะครับนี่ก็ ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านมานี่ก็เป็นสิบกว่าปีนี่นะครับก็หมู่บ้านได้ร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับมีการเข้มแข็งนะครับหมู่บ้านเข้มแข็งได้ดีนะครับทุกฝ่ายว่าคณะกรรมการนะครับว่าประชากรในหมู่บ้านนี่ช่วยกันได้ดีนะครับ
บ้านป่าแขมหมู่ที่สี่ตำบลบ้านมางอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยามีประชากร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเชื้อสาย ไทยชาวไทยลื้อที่มีเชื้อสายมาจากแคว้นสิบสองปันนาประเทศจีน เดิมทีเดียวบริเวณบ้านป่าแขมปัจจุบันเป็นพื้นที่ว่างเปล่า และเป็นพื้นที่ราบลุ่มฝั่งแม่น้ำยมที่อุดมสมบูรณ์และเต็มไปด้วยหญ้าหญ้าแขม ประมาณปี สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ได้มีกลุ่มคนที่ต้องการแสวงหาที่ทำกินก็ได้อพยพมาจากบ้านมางหมู่ที่หนึ่งตำบลเชียงม่วน และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ก็ได้รับการยกฐานะเป็นหมู่บ้านป่าแขมหมู่ที่สี่ตำบลบ้านมางอำเภอปง จังหวัดเชียงรายในสมัยนั้น ประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตร กสิกรรมและเกษตรกรรมก็คือการทำนาข้าวทำไร่ข้าวโพด ผักพืชผักสวนครัวและไม้ผล เลี้ยงโคพื้นเมืองโคขุน แล้วก็มีอาชีพรับจ้างในเมือง แล้วก็มีอาชีพอื่นๆ กลุ่มองค์กรต่างๆที่มีอยู่ในหมู่บ้านก็จะประกอบไปด้วย ปั๊มน้ำมันกิจกรรมโรงน้ำดื่ม กิจกรรมการส่งเสริมปุ๋ยหมักกลุ่มปุ๋ยหมัก กลุ่มสตรีแม่บ้านทำน้ำยาอเนกประสงค์กลุ่มจักสาน ผู้สูงอายุ เป็นต้น ครับ
โรงน้ำดื่มบ้านป่าแขมใต้ซึ่งได้รับงบประมาณจากโครงการยุทธศาสตร์อยู่ดีมีสุขปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบครับ โรงน้ำดื่มนี่ทำให้ชาวบ้านได้บริโภคน้ำที่สะอาดครับ และเป็นการลดรายจ่ายในครัวเรือนที่จะต้องไปซื้อน้ำที่บ้านอื่นมาบริโภค จุดตรงนี้ทำให้ชาวบ้านได้กินน้ำสะอาดและมีสุขภาพที่ดี ครับ ในส่วนของ โรงน้ำดื่มบ้านป่าแขมพัฒนาเอาครับผม
เจ้า สวัสดีเจ้า เจ้านางวัชรีช่างสารเจ้า ผู้นำอชตำบลบ้านมางเจ้า ผลงานที่เจ้าเคยร่วมทำร่วมกับ เกิดเป็นผู้นำของตำบลนี่นะเจ้าเนาะ ก็ร่วมกับปีวุฒิชาติเจ้า ขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนี่นะเจ้า ส่งเสริมประชาธิปไตยแล้วก็ เป็นส่วนร่วม เป็นกรรมการตัวที่ ขับเคลื่อนให้หมู่บ้านของบ้านแพทย์นะเจ้าชนะเลิศ เมืองพะเยาน่าอยู่เจ้า
ครับผมนายวุฒิชาติวงศ์ทัศน์ ผู้นำอช ตำบลบ้านมางอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยาครับ ผมเป็นผู้นำอช ที่ผ่านมาผลงานของผมคือ ได้นำหมู่บ้านได้ขับเคลื่อน ขับเคลื่อนงาน จนได้รับรางวัล หมู่บ้านชนะเลิศหมู่บ้านพึ่งตนเองอันดับสองของจังหวัดเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แล้วก็เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงระดับอำเภอ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับผลงานที่ผ่านมาของผม ในเรื่องของในหมู่บ้านครับเรื่องของที่ที่ผ่านมาได้ เป็นคณะกรรมการร่วม ในการประกวดบ้านทุ่งหมอกจนบ้านทุ่งหมอกได้รับรางวัลชนะเลิศของจังหวัดอันดับหนึ่ง แล้วก็ที่ผ่านมาคือเป็นคณะกรรมการไปร่วม ให้คำแนะนำให้ข้อคิด และช่วย ในการที่ ในการประกวดของหมู่บ้าน ของพะเยา เมืองน่าอยู่โครงการพะเยา เมืองน่าอยู่ที่บ้านแพะหมู่ที่สอง ตำบลบ้านมางอำเภอเชียงม่วนจนได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของ อำเภอเชียงม่วน สิ่งที่ผม ภูมิใจคือในหมู่บ้านได้รับรางวัลต่างๆเป็นที่ประจักษ์ที่ผ่านมา ครับในส่วน ผู้นำของอชตำบลบ้านมาง อาจจะทำการพัฒนาต่อไป ให้หมู่บ้านได้อยู่เย็นเป็นสุขครับ